ฝากเงินธนาคารธกสครับ
Enter สีเขียวได้เลยค่ะ
Enter สีเขียว เสียบบัตรประชาชน
เสียบบัตรครับผม มาทำอะไรครับ
จ่ายค่าประกัน
บัตรออก
เดี๋ยวเชิญลูกค้าฝั่งนี้เลยครับขออนุญาตถ่ายรูปนะครับ
ประกันสังคมอ่ะพี่ประกันรถยนต์
ถ่ายรูป
ลูกค้า
ตู้สีเขียว
กดปุ่มสีเขียวไว้หน่อยครับ
ฝากได้ตั้งแต่1 บาทจนถึง30,000ฝาก30,000ไป
1,405 บาท
เลขที่บัญชีครับ
เลขที่บัญชี
เท่าไหร่ 1,340
เบอร์โทรศัพท์ผู้นำฝาก
เบอร์โทรศัพท์
จำนวนเงินฝากครับ
จำนวนเงิน 30,000 ข้อมูล 30,000ค่าบริการ15 บาท ต้องจ่าย30,000 15 บาท จ่ายไป30,000 20ทอน5 บาท เรียบร้อย
เคาน์เตอร์สอง